เราอยู่ท่ามกลางความเจริญของเทคโนโลยี ในโลกยุคสมัยใหม่ แต่เรากลับรู้สึกโดดเดี่ยว เราอยู่ท่ามกลางสังคมที่มีช่องทางติดต่อกันมากมาย แต่บางครั้งเรากลับรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียว นี่คือความย้อนแย้งของสังคมยุคใหม่ ผู้ที่จะเผชิญหรืออยู่กับสังคมเช่นนี้ได้ ต้องอยู่อย่างมีสติรู้ตัวมากกว่าในยุคไหนๆ ในยุคก่อนผู้คนอยู่กับธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ เมื่อเจอแสงสีเจอความบันเทิง เจอตึกรามบ้านช่อง หรือความทันสมัยจะรู้สึกตื่นตาตื่นใจมีความสุขความเบิกบาน แต่ในยุคสมัยนี้ผู้คนเคยชินกับความเจริญทางวัตถุนั้น สิ่งที่โหยหากลับคือธรรมชาติ หรือความชื่นบาน ซึ่งคนชนบทสมัยก่อน มีความร่ำรวยซึ่งความสดชื่นเบิกบานอย่างนั้น แต่สิ่งนั้นคนในเมืองกลับกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาหัวใจต่างโหยหา แต่เราไม่สามารถจะเลือกที่จะต้องไปอยู่กับธรรมชาติอย่างนั้นได้ เรายังต้องอยู่กับเทคโนโลยี เราจำเป็นต้องดำเนินชีวิตประกอบอาชีพหารายได้ หรือต้องดำเนินชีวิตท่ามกลางความเจริญทางวัตถุ แต่เราจะวางใจอย่างไรจึงจะให้หัวใจดวงนี้มีความสงบสุขตามอัตภาพที่พอจะอยู่ได้ในชีวิตนี้ ทำอย่างไรให้หัวใจดวงนี้มีความสุข มีความร่มเย็นตามสมควร ขอให้ทุกคนตระหนักสู่ลมหายใจ ตระหนักรู้สู่กายที่อยู่ขณะนี้ ตระหนักรู้ลงสู่ใจของเราขณะนี้ เราแทบไม่เคยได้สังเกตเลยว่าหัวใจของเราได้ทำงานหนักมามากเพียงไร เราใช้ร่างกายนี้ทำงานสารพัดโดยไม่ได้คำนึงเลยว่ามันก็ต้องการพักผ่อน ร่างกายคนเราไม่ใช่เครื่องจักร ดังนั้นจงให้มันได้ผ่อนพัก จงให้มันได้ผ่อนคลาย เมื่อกายผ่อนคลายใจก็ผ่อนคลาย ความสุขก็จะกลับคืนมา ทำอย่างไรก็ได้ให้เราคลายจากความเคร่งเครียด คลายจากความกดดัน สิ่งใดก็ตามที่ถาโถมโรมรันหรือกดดันต่อชีวิตของเรา เรา สลัดสิ่งนั้นออกไป หากสลัดไม่ได้ในทันที ก็ค่อยๆคลายเกลียวสิ่งนั้น ให้มันหลุด ให้มันพ้น ให้หัวใจของเราพ้นจากพันธนาการ ใจของเราก็จะเริ่มเบิกบานมีความสุขขึ้น เป็นการสัมผัสรู้กับธรรมชาติรอบตัว สัมผัสกับความรักความอบอุ่น เรา จงรู้สึกว่าโลกใบนี้ได้มอบความรักให้แก่เราเสมอ ทุกคน ต่างมี น้ำใจดีงามต่อเราเสมอ เราอย่าแยกตัวเองจากธรรมชาติหรือจากโลกใบนี้ แต่จงเป็นหนึ่งเดียวกับโลกใบนี้ เป็นหนึ่งเดียวกับทุกชีวิต ทุกๆคน เราจะมีความสุข เราจะมีความร่มเย็น ความปิติใจจะกลับคืนมา